ค่ะต้อนรับสู่เกม Super City ทู ค่ะ อยู่ในเครือของ Tut Life Adventure อะไรประมาณเนี้ย แต่เราเข้าไปดูพร้อมกันนะคะ ว่าน้องน่ารักหรือเปล่าในภาคนี้ อ่ะ จริงๆแล้วนะ พี่มอลลี่อยากจะบอกว่าพี่ก็ไม่อยากจะบ่นลงในเกม น่ารัก ไอ้ตรงนี้น่ารัก เนี่ยเนี่ยน่ารักจัง พี่ก็ไม่อยากบ่นนะ แต่ถ้าพี่ไม่บ่นเลยอ่ะ มันก็จะคิดว่าพี่มอลลี่เป็นฝ่ายยอมอย่างเดียว ใช่ไหม เพราะงั้นพี่ก็ต้องมีบ่นบ้างนะคะ โอเค <coughs> มันคือ ร้านเสริมสวยจ้า สวัสดี เอ้ย น่ารักจัง <coughs> โอ้ย ขอโทษค่ะ <coughs> เฮ้ย แต่ดึงไม่ได้อ่ะ ดึงน้องออกมาไม่ได้ โปะโปะโปะ อ๋อ เอากรรไกรเหรอ ไม่ใช่ เอานิ้วจิ้มค่ะ สวัสดี อันนี้น่ารักจัง พี่จะดึงของน่ารักออกมาไว้บนโต๊ะก่อน ว่าเรากำลังจะช้อปปิ้งของพวกนี้ <coughs> อันนี้ก็น่ารักนะ เอาไปด้วย <coughs> พี่มอลลี่จะบอกว่า อันนี้พี่มอลลี่เล่าแบบไม่ปิดบัง ตัวพี่มอลลี่อ่ะ อยู่ที่ Perfect Masterpiece ค่ะ แต่ตรงไหนไม่บอก เพราะว่าเดี๋ยวจะลุกล้ำความเป็นส่วนตัวมากเกินไป พี่อยู่ที่หมู่บ้าน Perfect Masterpiece แล้วก็ไปไปมาๆกับ อพาร์ตเมนต์ที่เรามีไว้สำหรับเป็นหน้าร้านกับเอาไว้หนีน้ำท่วมนะคะ กับแผ่นดินไหว เพราะว่าตอนนี้พี่มอลลี่ไม่กล้าอยู่ชั้นสิบหก คือพี่มอลลี่อ่ะจะมีคอนโดอยู่ชั้นสิบหก ถ้าใครรู้จักพี่มานาก็จะมาหาพี่ที่คอนโด แถวนนทบุรีใช่ไหม อยู่ชั้นสิบหก แล้วพอมันมีแผ่นดินไหวเอ่ย มีทั้งพายุเข้า พี่ก็เลยไม่กล้าอยู่คอนโดชั้นสูง พอเราลงมาอยู่ชั้นข้างล่าง เราก็ไม่กล้าอยู่อีกเพราะน้ำท่วม น้ำท่วมฤดูร้อนเนี่ยหนักเลย ใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยพี่ก็เลยเลือกที่อยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ที่ไม่สูงมากนะคะ แล้วก็มีการป้องกันน้ำท่วมอย่างยอดเยี่ยมนะคะ พี่ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยอ่ะ จะให้พี่แบบ เออ อยู่ญี่ปุ่นอย่างเดียว อยู่บ้านอย่างเดียว มันก็ไม่ได้ไง ที่ไหนที่มันไม่ปลอดภัย มันไม่ safe เราก็ต้องย้ายไปเรื่อยๆ ตามฐานะของเรา พี่สงสัยว่าทำไมพี่ดึงตุ๊กตาตัวนี้ออกมาไม่ได้เนี่ย นะคะ น้องๆก็ต้องติดตามพ่อแม่ไปใช่ไหมคะ เวลาเราเจอกับภัยพิบัติ ทางธรรมชาติ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาค่ะ <coughs> จะให้แบบมาอยู่ที่เดิม จมน้ำท่วมตายห่าไปพร้อมกันกับบ้านหลังรักของเรา มันก็ไม่ได้อะค่ะ แล้วอย่างพี่มอลลี่ก็กลัวว่า ตุ๊กตาพี่เยอะ ของซาริโอพี่มีเยอะที่พี่สะสมมานะ ที่ว่าไม่ได้เทรดอะนะ ก็ยังมีมากมาย พี่ลงคลิปเฉพาะตัวที่พี่เทรดใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ย เราก็ต้อง ระวังของของเราด้วย อ่า เปลี่ยนสีผมได้สุดยอดไปเลย ตัวนี้นี่ไม่สามารถเปลี่ยนได้เหรอ โอเค เปลี่ยนเป็นสีชมพู แล้วก็เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง โอเค เปลี่ยนสีตามใจได้นะคะ โอ้โห อันนี้เฟี้ยวไปเลยอ่ะ อันนี้สวยอ่ะ โอ้โห เฟี้ยวเลย ฉีดได้ครั้งเดียวเหรอ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนท่าเต้นไปได้ โยโย่ ส่องกระจกได้ แล้วก็ ทาลิปสติกเหรอ โอเค ทาลิปสติกได้ด้วย <coughs> มี แทททูด้วยนะ ว้าว สุดยอดจริง โอเค แล้วข้างนอกนี่ทำอะไร นับต้นไม้ โอ้ มีสีรุ้งสุดยอดไปเลยอ่ะ โอเคค่ะ บ้านแรกเราก็ผ่านไปแล้ว
ถ้าเธอนั้นยังไม่มีแฟนและฉันจะรักได้บอกให้อยากจะ
อะไรวะเนี่ย
บอกว่าชอบเธอไม่ได้ต้องการ
เบื่อชะมัดเลย <coughs> ว้ายตายคนนี้น่ารัก ขายที่เจ็ดบาทเพื่อไม่ให้ไม่ต้องมีดูโฆษณา คือพี่ยังมี My Melody อีกประมาณ สองพัน กว่าอย่างนะคะ สินค้าที่เป็น My Melody ยังมีอยู่ แต่มันเป็นของสะสมของพี่มอลลี่ไง มันไม่ใช่ของหลานของอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยไม่ได้เอาออกมาถ่ายรูป เพราะพี่รู้ว่าถ้าพี่ถ่ายรูปแล้วพี่ส่งให้เด็กๆดูหรือว่า วี ไอ พี ดูอ่ะ เขาต้องขอซื้อพี่แน่ เพราะงั้นพี่จะมีอีกประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ตัวที่พี่ไม่ได้เอาออกมาถ่ายรูปอะค่ะ แต่ตัวพี่มีอะ <coughs> อืม ไม่ได้ให้ใครอะค่ะ เพราะงั้นพี่ก็เลยแอบไว้ อืม เพราะพี่ชอบใช่ไหม โอเค เมืองเป็นแบบนี้
ถ้าเธอนั้นยังไม่มีแฟน
ปิดเสียงไปก่อน <laughs> แต่เมื่อมันคับ มันบังคับให้เราดูเราก็ปิดเสียงไปก่อน น่ารักดีเหมือนกัน โอ้พระเจ้า สนุกไหมล่ะ สนุกหรือเปล่า <coughs> นี่อะไรวะเนี่ย มานี่สิ ไป โอ้โห อ๋อ โอเค ทำไมวันเวลามันผ่านไปเร็วขนาดนี้นะ จากอายุ สามสิบ มา สี่สิบ เนี่ยคือไวเกินน่ะ พี่ว่า แต่ถามว่าความฝันของพี่ตอนนี้มันเป็นจริงแล้วไหม ก็มันเป็นจริงแล้วนะ พี่มีตุ๊กตาที่พี่รักก็โอเค แล้วก็ได้ทำอะไรหวานๆน่ารักน่ารักก็โอเคแล้วอะ เราก็เดินหน้าในเวนี้ต่อไป แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเพิ่ม เพราะว่าเศรษฐกิจแบบไม่อยากลงทุนอะไรอะ ตอนนี้ได้ทำสวรรค์จิ๋วเรืองแสง ได้ทำซาริโอ ได้ทำโลลิต้าเดรส มันก็คือ happy สำหรับพี่ละค่ะ ตอนนี้พี่มี สามสี่ อย่าง แต่ส่วนมากพี่จะขายแบบให้กับ วี ไอ พี อ่ะ พี่จะไม่ได้เปิดหน้าร้านแบบลงไปขายเองอ่ะ พี่จะขายให้กับน้องๆที่เป็น วี ไอ พี ที่เขามีร้านค้าอยู่แล้วอ่ะ ส่วนมากพี่จะเป็นแบบนั้น เพราะเราเหมือนเป็นเบื้องหลังอ่ะนะคะ น้องๆเขามี skill ในการค้าขายก็ให้เขาทำไป อันนี้พี่อธิบายไว้ แล้วพี่อาจจะไม่คบคนพาลน่ะ เออ แล้วพี่ก็จะไม่บ่นแล้ว เอาเป็นว่าพี่ไม่คบอ่ะ อืม จะพูดอะไรจะคิดอะไรจะด่าพี่ลับหลังยังไง ถ้ามันไม่ได้ทำให้พี่เสื่อมเสียเกียรติมากก็ ก็พูดในรูไป แต่ถ้ามันมีอะไรที่มันมาเกี่ยวกับพี่ พี่ก็ ก็ต้องดำเนินไปตามกฎหมายที่มีนะคะ ให้อภัยไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้น
ถ้าเธอนั้นยังไม่มี
อืม อะไรของไอ้นี่เนี่ย โอ้ย มันโฆษณาอะไรจะขนาดนั้น โอเค งั้นพี่ฝากไว้ตรงนี้ละกัน ลองไปเล่นดูนะ